สวัสดีจ้า ยายณีเสียงใสๆ เด้อ ทำสวน ทำสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย เรียบเสียบ <laughs> บ่เหลือแม้แต่ซาก ยายณีตัดหมดค่ะ 2 วันสะเด็ดนะคะ คักบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้เด้อพี่น้อง เรียบเสียบเด้อค่ะ เรียบเสียบ ให้เบิ่งคลิปในนี้เด้อ จะฮู้เด้อ ว่ามันสะอาด <laughs> บ่สะอาดเด้อ คลิปก่อนเด้อ ในนี้จัดเรียบร้อยค่ะ นะ ประดับประดอยดอกไม้ ปลูกบักส้มให้พร้อม เอ้ย กับบักพริกพร้อมเด้อค่ะ ใบชะพลู บักนงบักนาว ตัดกิ่งซะเรียบร้อยค่ะ คักบ่ นี่ค่ะ โอ้ย ตัดซะเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยค่ะ นี่ คักบ่ สะอาดสะอ้านได้ที่เนี่ย เว้ย เดี๋ยวลูกมาเห็นก่อน ลูกของแฟนยังบ่เห็น เดี๋ยวมาเห็นจะว่า โอ้ย ในนี้คือทำจังซี่ เอาติ พุ่นน่ะ ในนี้ตัดนะ เห็นบ่ กองพูนผุเลย เดี๋ยววันนั้นเขาจะไปทิ้งขยะค่ะ เห็นบ่ โอ้ย นี่มีลูกอันนี้พร้อมด้วยเนี่ย ลูกแก้วมังกรนะคะ ชมบรรยากาศเอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศ การทำสวนของยายณี <laughs> สองมือเสด็จอยู่ว่างๆ บ่ฮู้จะทำหยัง เบิ่งบักนาวมันเป็นพวนเลยเห็นบ่น่ะ โอ้ย คักคักคัก บักนาวจ้ะ บักนาว